เล่าละคร Club Friday The Series ตอนเรื่องเศร้าของคนโสด เริ่มวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 ในงานแต่งงาน เจแต่งหน้าเสร็จแล้ว กำลังเดินดูบรรยากาศของงานราวกับความฝัน แต่ที่แท้เธอเป็นเพียงเพื่อนเจ้าสาวของแป้นสาวร่างอวบ เพื่อนสนิทที่สุดของเธอตั้งแต่สมัยมัธยม ซึ่งเป็นเพื่อนคนสุดท้ายในกลุ่ม ยกเว้นเธอที่ได้แต่งงาน ทุกคนต่างแซวเจ ซึ่งเจก็ทำได้เพียงยิ้มยิ้ม คู่แข่งในกลุ่มคนสำคัญของเจอย่างบี ก็แต่งงานแล้วและกำลังตั้งท้อง เป็นที่ดูแลทนุถนอมของสามี ก็มาพูดแกล้งๆให้กำลังใจว่า ตามมาเร็วๆนะ ยิ่งทำให้เจไม่พอใจหนักขึ้นกับมหกรรมคนอวดผัวของเพื่อนๆ เจแพทย์สาว ทั้งรวย ทั้งเก่ง ทั้งเนี้ยบ ช่างจัดการ ช่างวางแผนชีวิต และชอบทำทุกอย่างเป๊ะๆตามที่วางแผนไว้ ปัญหาอย่างเดียวที่วางแผนไม่ได้เสียทีก็คือวางแผนที่จะแต่งงาน เจเป็นคนเจ้าทฤษฎีและคิดว่าความพร้อมคือสิ่งที่ดีที่สุด และในการโยนดอกไม้ของเจ้าสาวให้แขกในงานนั่นเอง เจที่แอบไปดื่มย้อมใจมาจนได้ที่ ร้องคาราโอเกะเสียงเพี้ยนมาจนฉ่ำปอด ก็ทุ่มสุดตัว เพื่อจะช่วงชิงดอกไม้งานแต่งมาให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เมื่อได้ดอกไม้มาสมใจ พร้อมกับแผลถลอกปอกเปิก เจก็กลับเอาดอกไม้มาสะสมกับกองช่อดอกไม้งานแต่งนับสิบที่เธอได้มา จีน น้องสาวที่เรียนไม่เก่งของเธอแถมมีคุณสมบัติด้อยกว่าเธอตั้งเยอะ แต่ก็ยังมีแฟนต้องคอยมาทำแผลให้ จีนน้องสาวของเจน่ารัก ไม่สวยมากไม่เก่งมาก แต่มีคนมารักและขอแต่งงาน แต่จีนอยากรอให้พี่สาวแต่งงานก่อนตามที่ควรจะเป็น เจวางแผนชีวิตทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำอะไรเธอต้องคำนวณอย่างละเอียด และแผนของเธอก็มักจะ work ไปซะทุกอย่าง แต่มีอย่างเดียวที่เธอรู้สึกว่าขาดหายไป คือเธออยากแต่งงานมาก ท่ามกลางสถิติว่าคนไทยแต่งงานกันน้อยลงและมีลูกน้อยลงไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งทำให้เจเครียดขึ้นไปอีก เพราะกลัวว่าตัวเองจะขึ้นคาน แต่เจ้ากรรม ทำไมทุกคนที่รายล้อมเธอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาว จีนน้องสาวที่มีแฟน รอแต่งแต่ยังแต่งงานไม่ได้เพราะจีนเกรงใจเจ ตามธรรมเนียมคนต่างจังหวัดที่คิดว่าพี่ควรแต่งงานก่อนน้อง รวมทั้งโกโก้ เอิร์กอาร์ค บุรุษพยาบาลผิวสี ที่ตอนนี้กำลังคบกับแฟนฝรั่ง และมีแผนจะย้ายไปอยู่กับสามีที่เยอรมันอีก ทำไมต้องมีเจคนเดียวด้วยในโลกที่ยังโสดแบบนี้ ภารกิจของเจซึ่งต้องเร่งหาแฟนเพื่อแต่งงานอย่างรวดเร็ว เพราะจริงๆตัวเองก็ทำท่ารังเกียจว่าที่น้องเขย ว่าจนบ้างไม่เหมาะสมกับน้องสาวบ้าง ทั้งๆที่ความจริงไม่ได้รังเกียจจริง แต่กลับเริ่มสงสารน้องสาว เจจึงเริ่มกระบวนการวิจัยเพื่อค้นหาสาเหตุ วิธีการแก้ไขและความเป็นไปได้ เจเริ่มเก็บข้อมูลของผู้หญิงที่ได้แต่งงานหรือมีคู่ที่อยู่รายรอบว่า แต่ละคนไปพบกับแฟนของตนได้ยังไง บางคนก็ไปเจอในผับ บางคนเจอในที่ทำงาน บางคนเจอกันตั้งแต่สมัยเรียน หรือบางคนเจอกันผ่านแอปหาคู่ และบางคนเจอกันผ่านแม่สื่อ จริงๆเจสนใจการใช้บริการแม่สื่อ แต่ว่าเจไม่ใช่สาวจีน เลยไม่มีใครจัดให้ แล้วสวรรค์ก็โปรดเมื่อเธอไปค้นหาคำว่า อยากมีคู่ในอากู เพียงเท่านั้น Facebook ก็ใส่แอดเกี่ยวกับบริษัทจัดหาคู่มาให้เธอรัวๆ หลังจากการต่อสู้กับความกล้าในที่สุดเธอก็ชนะใจตัวเอง เจตัดสินใจใช้บริการบริษัทจัดหาคู่ โดยโอกาสที่เธอจะเลือกคนไปเดทใน1คอร์สมีได้6ครั้ง และเธอก็ไม่ต้องการจะเสียเงินเพิ่มซื้อคอร์สที่2อีกหลายหมื่นบาท ภารกิจของเจจึงต้องหาคนรักให้ได้ใน6เดทนี้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเจก็คือ ในระหว่างที่เธอทำหน้าที่คุณหมอทำคลอดให้กับว่าที่คุณแม่คนแล้วคนเล่า มีคุณแม่บางคนมาขอบคุณที่เจช่วยลูกเธอไว้ได้ แม้จะคลอดก่อนกำหนด บางคนเอาลูกที่โตแล้วมาให้เจอุ้ม เจยิ่งรู้สึกอยากมีสามีและอยากมีลูกให้เร็วที่สุด เวลาเจเครียด เจชอบร้องคาราโอเกะเสียงลั่น เมาไม้และกินไอติมเป็นถังๆ จนวันหนึ่งเธอไปเห็นอั๋นว่าที่น้องเขยของเธอ ไปพักผ่อนหย่อนใจกับพวกเพื่อนๆ เธอก็ตรงไปต่อว่ากลางร้านเหล้าแล้วบอกว่าผู้ชายอย่างแกที่เอาแต่เที่ยวเนี่ยนะ จะมาดูแลน้องฉันได้ จนเกือบมีเรื่องกับคนในร้าน จนอั๋นจับตัวไปส่งบ้าน เจสลบไปด้วยความเมา ตื่นมาได้ยินเสียงทะเลาะกันของจีนกับอั๋น เจยิ้มพอใจที่คิดว่าตัวเองแยกอั๋นออกไปจากน้องได้สำเร็จ เจเลยไปปลอบใจน้องว่าดีแล้วอั๋นมันไม่เหมาะกับจีนหรอก แต่กลายเป็นจีนลุกขึ้นมาต่อว่าเจที่ทำให้อั๋นมีปัญหากับตน แล้วประกาศตัดขาดพี่น้องต่างคนต่างอยู่ เจช็อก ยิ่งอยู่บ้านคนเดียว เพราะน้องสาวขนข้าวของออกไปอยู่ที่อื่น เจก็ยิ่งรู้สึกว้าเหว่ เลยตอบตกลงการไปเดทครั้งแรกกับทรงยศ เจ้าของธุรกิจวัยหนุ่มใหญ่ที่ชีวิตสมบูรณ์แบบ และต้องการพาเธอไปทัวร์แสวงบุญรอบโลกหลังแต่งงาน ด้วยความที่ทรงยศอยู่ตัวแล้วไม่ต้องทำงานหนัก เลยอยากให้เจลาออกจากการเป็นหมอ มาทำงานเล็กๆน้อยๆในบริษัทและอยู่เป็นเพื่อนเขาเท่านั้น จริงๆก็ฟังดูโอเค ถ้าเธอไม่ได้ไปรู้ความจริงว่าทรงยศแต่งงานมาแล้ว4ครั้ง แต่ละครั้งเขาก็เลิกและมีลูกด้วย ซึ่งสาเหตุที่ภรรยาแต่ละคนของทรงยศทนไม่ไหว เพราะทุกคนทนฤทธิ์ของแม่ทรงยศที่หวงลูกชายและหวงสมบัติสุดๆ เจเลยคิดว่าทรงยศน่าจะยังไม่ใช่คนที่เธอตามหา เจใช้สิทธิ์เดทกับผู้ชายอีก4คน แต่ก็ยังไม่มีใครใช่สำหรับเธอเลย จนกระทั่งคนสุดท้ายคือคเชน หนุ่มหล่อเจ้าของธุรกิจอสังหา และเป็นวิทยากรเรื่องการลงทุน Money Talk ที่ต้องเดินสายไปจัดอีเวนต์เรื่องการบริหารจัดการ การเงินตามที่ต่างๆ เขามองเรื่องการแต่งงานเป็นการลงทุนแบบหนึ่ง และแน่นอนสิ่งที่มองเห็นตรงกับเจ ก็คือการแต่งงานต้องมีความพร้อมและได้คนที่ลงตัวพอดีกับตน เจรู้สึกพอใจกับอาชีพการงาน ฐานะ การศึกษาของคเชนมาก และคเชนเองก็เช่นกัน เพราะคเชนคิดว่าการแต่งงานมีลูกเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง และคนที่มาเป็นเมียก็ต้องเหมาะสม หลังคุยกันได้แค่ 4-5 ชั่วโมง ก็เอ่ยปากว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดี เจทั้งตกใจและดีใจ แต่บอกว่าเราน่าจะรู้จักครอบครัวของกันและกันก่อนไหม คเชนเลยนัดพาเจไปพบครอบครัวของเขาที่ต่างจังหวัด ปรากฏว่าคเชนอยู่กับแม่ที่ป่วย แต่มีคนคอยดูแลเยอะ เพราะคเชนหาเงินเก่ง แม่ของคเชนก็ดูรักใคร่เจมาก เมื่อเจกลับไปแล้ว แม่ของคเชนก็เอ่ยปากว่าอยากไปสู่ขอเจเลย และพูดขอบใจที่คเชนยอมแต่งงานสักที ก่อนที่แม่จะจากไป คเชนเข้าไปกอดแม่บอกว่า แม่ต้องอยู่อีกนาน ได้ทันเห็นหน้าหลานแน่นอน เลิกงานแต่งออกมาเร็วสุดๆ เจไปบอกข่าวดีกับจีนเรื่องแต่งงาน แต่จีนดูไม่ค่อยสนใจบอกว่าช่วงนี้ยุ่งมาก ถ้าว่างก็จะไปร่วมงาน เจรู้สึกว่าคเชนพยายามจู่โจมมากเรื่องความสัมพันธ์ ในวันแต่งงานเจพยายามมองหาจีน แต่จีนก็ไม่มา เจไปคอนโดที่จีนเช่า เอาดอกไม้งานแต่งมาให้จีน เจมาบอกอนุญาตว่าถ้าจีนจะแต่งก็แต่งได้แล้ว เพราะเจแต่งงานแล้ว แต่จีนเอาดอกไม้โยนใส่เจ บอกว่าไม่จำเป็นแล้ว อ่านเขาไม่รอจีนแล้ว สะใจหรือยังล่ะ คเชนวางแผนธุรกิจให้เจเสร็จสรรพ ว่าอีก6เดือนจะเริ่มจับงานด้านการขายยา แล้วให้เจไปเปิดคลินิกที่ต่างจังหวัดบ้านแม่ของเขา เจไม่ตกลงเพราะตนรักงานที่เก่า คเชนเริ่มไม่พอใจ ด้วยความที่สองคนเรียนรู้จักกันและกันน้อยมาก ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเจกับคเชนมีปัญหาหนักขึ้นเรื่อยๆ คเชนเริ่มหายไปนานๆ ไม่โทรไม่ติดต่อกลับ แล้วก็เริ่มบล็อกไลน์บล็อกเฟซบุ๊กของเจ เพราะทนเจตามจิกไม่ไหว เจโมโหมากอาศัยวันหยุดไปตามหาคเชนที่ต่างจังหวัด แล้วก็เห็นว่าคเชนยังใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสด เจกับคเชนทะเลาะกันรุนแรง แต่ในจังหวะนั้นแม่ของเขาก็อาการทรุดหนัก คเชนเลยพาเจไปพบแม่ เจจัดเลี้ยงปาร์ตี้เล็กๆ ต้อนรับคเชนกลับมาบ้าน แต่จริงๆแล้วคเชนตั้งใจกลับมาเอาเอกสารแล้วก็มาคุยธุรกิจ เจพยายามทำทุกอย่างให้คเชนพอใจ แต่คเชนกลับบอกว่ามากไป เราก็แต่งงานกันแล้ว คุณได้ทะเบียนสมรสแล้ว ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบหมดแล้ว แล้วคุณต้องการอะไรอีก เจเลยโพ่งออกไปว่าความรักไง ถามจริงๆ นอกจากความเหมาะสมแล้ว คเชนเคยรักตนบ้างไหม คเชนไม่ตอบ แต่หายออกไปจากบ้านเลย เจบอกให้คเชนปลดบล็อกไลน์ของตน เผื่อมีเรื่องต้องคุยกัน เจได้เรียนรู้ว่าชีวิตคู่ที่คิดแต่เรื่องความเหมาะสมอย่างเดียว โดยปราศจากความรัก อาจทำให้เราทุกข์มากกว่าการใช้ชีวิตโสดเสียอีก แต่ปัญหาคือเจจะหาทางออกให้กับชีวิตครอบครัวของตัวเองอย่างไร อย่าลืมแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ